พี่ฝนฝนคะ ขออนุญาตถามนะคะ ยาคุมเป็นผลอันตรายต่อร่างกายเราไหมคะ ถ้ากินบ่อยอนาคตจะท้องได้ไหมคะ ยาคุมกินไปก็ไม่ได้เป็นผลอันตรายอะไรต่อร่างกายเรานะคะ ยาคุมก็คือยาปรับฮอร์โมนทำให้ประจำเดือนเรามาปกติ ช่วยทำให้ปากมดลูกเหนียวทำให้น้องซูจีเนี่ยเข้าไปข้างในน้องมดลูกได้ยากขึ้นนะคะ แล้วในอนาคตถ้ากินไปนานๆจะเป็นผลอันตรายอะไรไหมคะ ไม่เลยค่ะ แค่หนูเลิกกินยาคุมหนูก็ท้องได้แล้ว ฉีดยาคุมแล้วไม่ป้องกันอย่างอื่นจะท้องไหมครับ มาทำความเข้าใจก่อนนะคะ ไม่มีอะไรที่จะป้องกันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ถ้าไม่อยากท้องเลยก็คือ no พสพอย่างเดียวนะคะ แต่ทุกการป้องกันไม่ว่าจะเป็นฉีดยาคุม ฝังยาคุม หรือว่าใส่ถุง ป้องกันได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และส่วนกินยาคุมล่ะคะ กินยาคุมถ้าไม่ขาดไม่พลาดไม่ลืมก็ป้องกันได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ และอะไรป้องกันต่ำสุดคะ ยาคุมฉุกเฉินค่ะ ชื่อก็บอกอยู่นะคะว่าฉุกเฉินกินในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น ถ้าไม่ฉุกเฉินก็ไปป้องกันอย่างอื่นนะจ๊ะ กลับมาคำถามนี้ ฉีดยาคุมป้องกันท้องได้ไหม ฉีดยาคุมป้องกันท้องได้นะคะ พี่ฝนฝนคะ หนูประจำเดือนมาแล้ว หนูไปโรงเรียนไปคุยกับผู้ชาย หนูจะท้องไหมคะ หนูกังวลมากเลยค่ะ ยาดมเข้าพี่ฝนฝนแล้วนะคะ เจอคำถามหัวจะปวด หนูไปโรงเรียน หนูไปคุยกับผู้ชาย หนูไม่ท้องค่ะ แต่ถ้าหนูโกหกแม่แล้วหนูแอบไปบ้านผู้ชาย หนูก็มีสิทธิ์ท้องค่ะ ไม่ถามคำถามแบบนี้แล้วนะคะ พี่ปวดหัวหนักมากเลยค่ะ แล้วพี่ก็จะไม่ตอบคำถามแบบนี้แล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่อย่าไปหลอกลูกนะคะ ว่าคุยกับผู้ชายแล้วจะท้อง คุณพ่อคุณแม่ควรบอกลูกนะคะ ไปบ้านผู้ชายเนี่ยจะท้องค่ะ ยาดมนี้ดีมากเลยค่ะ แก้ปวดหัวได้ พี่ฝนฝนค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามีประจำเดือนแล้ว แล้วไปมีพสพแต่ป้องกันนะคะ จะมีผลอะไรไหมคะ ก็อยู่ที่ระดับการป้องกันนะคะ การป้องกันที่ดีที่สุดคือถุงค่ะ ถุงเนี่ยสามารถป้องกันได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ รองลงมาก็คือการกินยาคุมแบบรายเดือนค่ะ การกินยาคุมแบบรายเดือนไม่ขาดไม่พลาดไม่ลืม อันนี้ก็ป้องกันได้อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ และการป้องกันที่ไม่ดีเอาซะเลย แต่วัยรุ่นชอบใช้มากๆคืออะไรคะ ยาคุมฉุกเฉินค่ะ ยาคุมฉุกเฉินเนี่ยป้องกันได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ แล้วไม่ใช่ว่ากินไปแล้วจะป้องกันได้ตลอดนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คิดจะรักสนุกต้องรู้จักป้องกันนะคะ ถ้าไม่อยากเสียทรงในวัยรุ่นอย่าลืมป้องกันนะคะวัยรุ่น พี่ฝนฝนค่ะ สอนหนูกินยาคุมหน่อยค่ะ หนูกินไม่ค่อยจะถูกเลยค่ะ ได้เลยค่ะ ยาคุมเนี่ยก็มีทั้งแบบ ยี่สิบแปด เม็ดและ ยี่สิบเอ็ด เม็ดนะคะ ให้เริ่มกินวันแรกที่เป็นประจำเดือนเลยค่ะ แต่วันแรกหนูกินไม่ทันนะคะ วันแรกหาไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ ให้ไม่เกิน ห้า วันเลยนะ วิธีการกินเนี่ยเราก็เริ่มไล่กินตามลูกศรไปแบบนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด เม็ดเนี่ยถ้ากินครบหมดแผงแล้วให้เว้นไว้ เจ็ด วัน ประจำเดือนมาหรือไม่มา เริ่มแผงใหม่ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบ ยี่สิบแปด เม็ดกินครบหมดแผงประจำเดือนมาหรือไม่มา เริ่มแผงใหม่ได้เลยค่ะ ส่วนใครที่เวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนแนะนำให้กินก่อนนอนนะคะ ตั้งเวลาไว้เลยค่ะ ไม่พลาดไม่ขาดไม่ลืมกินครบป้องกันได้ เก้าสิบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ใครที่กินยาคุมแล้วมีปัญหาตัวบวมเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียน แนะนำให้ลองปรึกษาเภสัชแถวบ้านดูนะคะ อาจจะได้ยาที่เป็นฮอร์โมนรุ่นใหม่และเป็นฮอร์โมนต่ำได้ค่ะ อันนี้พี่ฝนแค่ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะ พี่ฝนฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ให้เพื่อนดูนะคะ
พี่ฝนฝนค่ะหนูท้องใหญ่มากเลยค่ะแต่หนูไม่เคยมีพสพเลยนะคะหนูจะท้องหรือเปล่าคะคำถามยอดฮิตอันดับสองของวัยรุ่นเลยนะคะที่ชอบถามพี่ฝนฝนแล้วมโนว่าตัวเองท้องสาเหตุที่เราท้องป่องเนี่ยมาจากอะไรเดี๋ยวพี่ฝนฝนจะบอกให้ฟังค่ะสาเหตุที่เราท้องป่องเนี่ยก็เพราะว่าไขมันที่หน้าท้องเนี่ยป้องกันไม่ให้อวัยวะภายในเย็นเพราะว่าบริเวณหน้าท้องเนี่ยกล้ามเนื้อน้อยนะคะสองกระเพาะอาหารเราหย่อนหรือเปล่ากระเพาะอาหารเนี่ยปกติก็จะอยู่ตรงลำไส้นะคะแต่คนที่กระเพาะอาหารหย่อนเนี่ยมันก็จะหล่นลงมาได้ค่ะสามกินเยอะก็ทำให้กระเพาะอาหารขยายใหญ่ได้นะคะสี่ระบบขับถ่ายไม่ดีลำไส้อุดตันก็ทำให้ท้องป่องได้นะคะห้าความเครียดมีผลทำให้เก็บสะสมไขมันได้ด้วยนะบางคนน่ะบอกว่าแค่หนูอ้าปากหนูก็พร้อมที่จะอ้วนละค่ะก็นั่นแหละค่ะหนูเครียดหรือเปล่าคะถ้าหนูเครียดก็พร้อมที่จะสะสมไขมันได้นะคะสรุปถ้าไม่อยากท้องป่องก็กินผักผลไม้กินโยเกิร์ตกินนมเปรี้ยวออกกำลังกายกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ก็ช่วยได้ค่ะแล้วถ้าใครที่มีปัญหามานานแล้วก็กินพวกพรีไบโอติกช่วยเลยค่ะหนึ่งซองเท่ากับโยเกิร์ตสามสิบสองถ้วย นี่ ประจำเดือนไม่มาหนูไม่เคยมีพสพหนูไม่ท้องล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนได้เลยนะ พี่ฝนอ่านคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ออกไปให้เพื่อนดู ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ